ยอดเพชร นาทีวิกฤตเป็นของยอดเพชรนาทีทองเป็นของเพชรดำ ขย้ำอยู่หรือไม่ครับรวบคืนเขา เข้าสามเหลี่ยมกรรมการแยกออกไป แน่ กวาดล่างคืนถีบยันเอาไว้หมัดมาอีกแล้วครับ กรรมการแยกออกมา บวกหมัดมา มาวัดกันด้วยหมัดครับ เมื่อกี้โดนหมัดจะต่อยหมัดเอาคืน
ฮะ
ดูครับ จะได้นับคืนหรือว่าจะถูกนับเพิ่ม น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ ช็อตนี้มาอุ้ยเอ ดีว่ามีนวมมาบังเอาไว้ครับ แข่งยาวๆของเพชรดำยอดเพชร รวบโหน เพชรดำเด้งเขาใช้โคมจิ้มหมัด ชวัดเฉวียงครับ ระวังหมัดโดนศอก รวบแยกแยกไปเกี่ยวเชือกกรรมการแกะออกมา อ้าวอ้าวทำท่าจะมีตำหนินะครับโอ้โหเพชรดำแหมโชะเดียวแท้ๆมาจิ้มหมัดหนึ่งสองเอาคืน น่าจะเป็นจุดเดือดแล้วครับ โอ้โห โอ้ย ตุยลำตัวแล้วโอ้โห จังหวะขาไปเกาะเชือก
แม่ยาฉีดมาแล้วแดง ห้าพันบาท
โอ้โห
ยาฉีดยอดเพชรห้าพัน
ครับ
ดูครับ
ตบลำตัวแล้วขึ้นบนมาประกอบนายเพชรดำพยายามจะพีครับยอดเพชรเพชรดำตีเข่าขวา
ต่อไปจะเป็นรายการมวยใหญ่ทุกคู่เลยคุณก้อง
ครับ
ของใหญ่ๆขึ้นมาครับ ห้าสิบโลขึ้น เยี่ยมซ้ายศอกไม่ถึง
หลุดโอ้ยโด้นตุยลำตัวเสียบคืนมาเอาละจุดเดือดมาแล้ว
นี่โอ ย
ได้เวลาปล่อยของนะครับ มีอะไรใส่มันเลย
มาติดบาง ฮุกซ้ายคนละเม็ด
คนละมัด
มีห้าพันนะแดงยาฉีด
มีห้าพันกระตุ้นแล้วครับยิงมาแต่ยังติดบล็อกติดบังอยู่ครับ ยังไม่เข้าจุดโฟกัส จับนายเพชรดำคืนเข้าใช้โครง กรรมการแยกออกมา
โอ้นี่ครับ ขวาไปคืนเพชรดำ
ต่อยมัด
หมัดขวามา ซ้ายไป ศอกคืน ตีขวามาเพชรดำจิ้มขวา นี่ครับโอ้โหนี่ครับ หมัดขวาไปเอาดู
อ้าวแ
อ่า
หมัดรุ่นรุ่นนี้ครับ ทีมงานชูกำปั้นมาที่ว่าให้ต่อยหมัด โอ้ย ยังไม่เข้าจุดโฟกัส ชัชวาลดึง ออกมา มาเริ่มกันใหม่เดินเข้าหาคือยอดเพชร โอ้ย น่าสะบัดเหมือนกันแหละครับ รวบได้นี่แม่ตีไม่ยั้งแล้วครับโดนไปสามเข่า ไม่เกี่ยวเชือกกรรมการดึงเข้ามายังคงเดินเข้าหาในขณะที่เพชรดำนี่ถีบแล้วมาติดดิสเบรกเอาไว้ครับ ยังพอมีเวลาครับ เดินมากๆแม่
โอ้โห
สุดท้ายท้ายสุดชัช